สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่ามาสิกับผมเก่งนะครับครับเกี่ยวกับประเด็นนะครับที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะครับก็เกี่ยวกับตัว power bank หรือว่าตัวสำรองไฟนั่นเองนะครับ โดยจุดเริ่มต้นเลยนะครับก็จะมีผู้ใช้งานนะครับได้โพสต์คลิปวิดีโอไว้คลิปหนึ่งนะครับคลิปก็จะประมาณนี้เลยนะครับโดยตัว power bank ตัวนี้นะครับวางไว้เฉยๆนะครับไม่ได้มีการชาร์จไฟหรือว่าเสียบกับโทรศัพท์ใดๆเลยนะครับแต่อยู่ดีๆนะครับก็เกิดการระเบิดเกิดขึ้นนะครับตามในคลิปเลยนะครับ โดยในภายหลังนะครับได้มีการตรวจสอบตัว power bank ตัวนี้นะครับก็พบว่าไม่มีมอก.หรือว่ามาตรฐานทางอุตสาหกรรมนะครับ ในความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมนะครับมาตรฐานมอก.เนี่ยค่อนข้างสำคัญเลยนะครับโดยเฉพาะนะครับการที่เราเนี่ยจะต้องเลือกซื้อนะครับสินค้าที่เกี่ยวกับการใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์หรืออะไรต่างๆที่ต้องเสียบไฟนะครับถ้าเกิดว่าเรานะครับประหยัดเงินเนี่ยไปได้แค่ไม่กี่บาทนะครับแต่อาจจะทำให้เราเนี่ยได้รับความอันตรายจากอุปกรณ์เหล่านั้นนะครับผมคิดว่าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่คุ้มนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเวลาเราเลือกซื้อเนี่ยควรมองหามอก.เนี่ยเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับก่อนที่จะตัดสินใจในการซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆเหล่านั้นนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับมีประสบการณ์นะครับในการใช้สินค้าที่มีและไม่มีมอก.แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็แชร์ข้อมูลเนี่ยเอาไว้ข้างใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ